สวัสดีครับ วันนี้พบกับเซลลีโอนะครับ ผมขอนำเสนอตัวนี้เป็น Everest trend นะครับ เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ ราคาราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ตัวนี้มาพร้อมชุดแต่งแต่งให้สวยๆหล่อๆวิ่งโกโก้ได้เลยครับ เริ่มอย่างแรกนะครับ ชุดแต่ง ด้านหน้าจะเป็นตัวของม้าลูกค้าคล้ายกับทางของมัดแตงเลยครับ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ถึง สาม ตัว หนึ่ง สอง สาม นะครับ ด้านล่างนะครับ สเกิร์ตจะเป็นสเกิร์ตของ victor นะครับ แต่งหล่อๆเลย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมให้ดูดันเลยครับ แค่นี้ก็ดูแล้ว ด้านข้างนะครับ ตัวของล้อจะเป็นล้อขนาด ยี่สิบ นะครับ ยางจะเป็นยาง สองหกห้าทับหกสิบ ครับลูกค้า ตัวนี้จะแน่นๆเลยใหญ่มาก ด้านข้างครับ อ่ะ ตัวนี้จะเขียนคำว่าเทอร์โบนะครับ เครื่องจะเป็นเครื่องขนาด สองจุดศูนย์ นะครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรครับ เดี๋ยวผมพาชมขึ้นด้านหลังก่อนนะครับ อ๋อ ผมลืมบอกเลย ซุ้มล้อครับ ตรงนี้จะเป็นซุ้มล้อของ victor นะครับ เป็นแบบเรียบสวย นะ ด้านหลังนะครับ ด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดแต่งแบบ victor นะครับ จะเป็นสองล้อท่อคู่นะครับ อ่า ทางฝั่งนี้ ฝั่งนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลย ชุดแต่ง victor ตัวเปิดฝาท้ายนะครับ ตัวนี้ มันจะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะลูกค้า มันจะต้องเปิดมือ แต่ถ้าลูกค้าสนใจอยากจะเป็นแฮนด์ฟรีนะครับ ลูกค้าสามารถทำเพิ่มได้ครับ อันนี้สามารถบอกเพิ่มได้เลย ถ้าลูกค้าอยากได้นะครับ เดี๋ยวผมพาลูกค้าไปดูด้านในนะครับ ด้านในนะครับลูกค้า ตัวนี้ เบาะคนขับลูกค้าจะเป็นเบาะไฟฟ้า แต่ว่าเบาะคนนั่งข้างคนขับนะครับ จะเป็นเบาะ แบบแมนนวลครับลูกค้า หน้าปัดขนาดไมล์นะครับ อยู่ที่ แปด นิ้ว แล้วก็ อ่าหน้าปัดไว้ฟังเพลงนะครับ อยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง นิ้วครับ ตัวนี้ มีเก๊ะด้านหน้าถึง สอง ตัวนะลูกค้า แท่นชาร์จไร้สายก็มีนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ หก สปีด อ่า แล้วก็ส่วนเบรกมือลูกค้านี้พิเศษหน่อยคือเบรกมือไฟฟ้านะครับ เบรกมือจะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ ทำให้พื้นที่คอนโซลด้านหน้ากว้างขึ้นครับ ตัวนี้แถมให้ด้วย บางรุ่นนะครับลูกค้าไม่มี แต่นี้ต้องเพิ่มให้ด้วย สวยๆเลย อ่า โอเคครับ ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ถ้าลูกค้าถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ติดต่อเซลลีโอได้เลยครับ เบอร์โทรอยู่ที่ล่างล่างครับ หรือว่าจะเป็น ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ห้า เก้า สอง เก้า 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 นะครับ เก้าสามตัวไปเลยครับ สนใจติดต่อได้เลยครับ เชิญชมรถได้เลยครับ